สภาพร่างกายคือมีอาการปวดเมื่อยก็เป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้วค่ะ คืออาจจะเป็นเพราะการเดินทางจาก ยุโรปมาด้วย แล้วอีกอย่างก็วันนี้ก็มีการฝึกซ้อมค่ะ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลกระทบอะไรมาก แล้วคิดว่าถ้าเรายังรักษาสภาพร่างกาย เน้นในเรื่องการยืดการอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือนักกีฬาต้องดูแลตัวเองอยู่แล้ว ไม่คิดว่า อาการบาดเจ็บอย่างเงี้ยก็จะเจ็บยากขึ้นกว่าเดิมอะค่ะ